สารคดีเทิดพระเกียรติชุด ทศมมหาราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เรื่องเล่าจากพลโทนายแพทย์ธำรงรัตน์แก้วกาญจน์ นายแพทย์โดยเสด็จในราชการเฉพาะกิจ เรื่อง ประชาชนมีความทุกข์เรื่องใด ทรงแก้ไขได้ทุกเรื่อง
เหตุการณ์ที่โดดเด่นทางภาคอีสาน ทรงปฏิบัติงานอื่นเสร็จแล้วก็ผ่านมาทางจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ทหารซึ่งเคยปฏิบัติยุทธการในบริเวณนั้นก็ได้กลับบังคมทูลว่าบริเวณนี้พุทธเจ้าค่ะเป็นบริเวณที่แดงจัดเป็นที่สำหรับจัดหาเสบียงและยุทธภัณฑ์ให้กับผู้ก่อการร้ายรับสั่งว่าก็ไม่รับสั่งว่าอะไรก็ชะโงกทอดพระเนตรแล้วก็หันไป ถามนักบินเฮลิคอปเตอร์ขณะนั้นว่า เหลือเวลาน้ำมันมีเท่าไหร่เราจะลงไปนี่สัก15 นาทีแล้วมารับตามกำหนดนะก็เสด็จไปโดยที่จอดไม่ได้เพราะเป็นพื้นที่นา มีแต่คันนาและท้องนา ก็ใช้วิธีกระโดดลงเร็วฮอปทรงเสด็จนำหน้าเลยว่าไม่ต้องตกใจนี่เป็นทหารของพระเจ้าอยู่หัวเรามาดูแลราษฎร มาให้กำลังขวัญมาดูแลทุกสุขของราษฎรมีหมอมาด้วย ใครเจ็บใครไข้ มาหาเราเลย จะได้ให้การรักษาพยาบาลทรงเสด็จไปเยี่ยมเยียนตามบ้านต่างๆบ้านต่างๆมาถึงบ้านสุดท้ายใกล้เวลาแล้วมันมีคุณลุงก็กราบท่านแล้วบอกว่าก็มี ทุกข์อยู่เมื่อควายมันตกลูกไม่ยอมกินนมมันจะตายอยู่แล้ว พระองค์ท่านก็หันมารับสั่งกับผมว่าไหวไหมรักษาคนมาเยอะแล้วนี่รักษา ลูกควายจะไหวไหม ผมก็เลยต้องกลับผมทูลว่าจะพยายามตามเต็มความสามารถก็หันไปค้นเป้ก็พบว่ามีกระบอกฉีดสำหรับ เลี้ยงอาหารล้างกระเพาะ ก็บอกลุงให้ไปเอา นมควายรีดใส่กระมังมา ก็เอากระบอกนั้นใช้ดูดนมแล้วมาป้อนไปในปากลูกควายซึ่งกำลังอ่อนเพลียเต็มทีที่แรกก็ไม่กระดิกกระเดี้ยอะไรนอกจากลืมตาปริบๆสักม่องสองม่องเท่านั้นเองก็กระดิกหางมากขึ้นแล้วก็มีท่าทางกระดิกเนื้อตัวแล้วก็ลืมหูลืมตา ก็เลยรับสั่งบอกว่าคงจะ ไม่เป็นไรแล้ว เสร็จแล้วก็กลับมาที่เฮลิคอปเตอร์เสด็จขึ้น กระโดดขึ้นไปตามที่นัดหมายไว้โดยสวัสดิภาพ